สวัสดีค่ะ ชื่อเจนจิรัชยาชุมประมาณนะคะ อายุ 23 ปี ทำอาชีพธุรกิจเกี่ยวกับศัลยกรรมเสริมความงามค่ะ มาจาก Take Me Out ซีซั่น 15 ค่ะ โสดมานาน คือมันนานมากจนแบบก่อนหน้านั้นก็โสด พอหลังจากออกนั้นก็โสด ก็ประมาณ 3-4 ปีค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่เจอคนที่ใช่มั้งค่ะ ชอบผู้ชายแบบไหนเหรอคะ จริงๆอ่ะชอบแบบว่าไม่มีกล้าม หุ่นแบบมีเนื้อมีหนังหน่อย อ้วนก็ได้อวบก็ได้ แบบโอ๊ตปราโมทย์ก็ได้ ดีค่ะ มีความคิดที่โตอะค่ะ แล้วก็ไม่งี่เง่า เข้าใจ ขี้หึงได้แต่ว่าแบบอย่าแบบมากไป เหตุผลที่ตัดสินใจมาอีกรอบนึง ก็ยังโสดอยู่ ก็เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเจนเองด้วยค่ะ ถามว่าคาดหวังเยอะไหม ก็ถ้าเป็นไปได้ลึกๆก็หวังว่าก็อาจจะได้แฟนสักคนค่ะ สำหรับเจนเจนคิดว่าเจนไม่ได้เป็นคนที่แบบเซ็กซี่ขนาดนั้นนะคะ เต็ม10หรอ เต็ม10 6ก็ได้ค่ะ6จริงๆคิดว่าแบบผู้หญิงก็มีความแบบเซ็กซี่ในตัวของแต่ละคน อาจจะเป็นแบบไม่ใช่หุ่น ไม่ใช่รูปร่าง ไม่ใช่ความสูง แต่อาจจะเป็นที่แบบว่าหน้าตาการมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตาค่ะ คิดว่าตาเซ็กซี่ที่สุด ผู้หญิง 7 คน ผู้ชาย 4 คน ชอบคนเดียวกันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้ว เราก็เป็นตัวของตัวเอง แล้วเขาชอบไม่ชอบยังไงก็ให้เขาตัดสินใจเอาเองค่ะ คิดจะไฟเพื่อผู้ชายไหมหรอ ถ้าเราชอบก็ต้องลองดู